สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนจ้า พบพ้อกับบ่าวจอนนี่เช่นเก่าเช่นเคยเด้อพี่น้อง แต่เพิ่มเติมวันนี้คือมาอยู่ป่าหน่อรวง นี่ มาหาแหนงหน่อรวง วันนี้มากับพี่สาวคนสวยคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยเด้อพี่น้อง มาด้วยไปแกงก่อน หน่อไม้ยามนี้หายากยากเลยเด้ มันคือเปียกกว่าน้ำหมอกบ่
น้ำหมอก
โอ้ แหนงนี่แหนงใหญ่ หน่อรวงแกงบ่เย็นน้ำพี่น้องแม่นบ่
เย็นก็ได้
บ่เย็นก็ได้ติบ่ คือสิบ่ขมนี่แหละ
บ่ บ่ขม
โอ้ อยู่กันเลยวะ เบิดแล้วบ่ สุมนี่ ไปหาสุมใหม่บ่ ใส่ ใส่เลย อันนี้ฮะ ก็เลย
แล้วเพิ่นบ่เห็น อันนั้นเหรอบ่
ก็เลย อันนี้หามันสิมี อันนี้ฮะ นี่ขน้อยโคตรบ่ การฮอดปอก อยู่ไสเนาะ บัดนี้เนาะ มีแต่ฮอยกระเจ้าเอาเนาะ <coughs> โอ้ เจ็บคอดิ เมื่อเช้าร้องเพลงแซมเปิลผู้เดียว มาเอามะขามพี่น้อง มาเอามะขามไปเฮ็ดอันมะขามดอง บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอก ก็ลองเฮ็ดลองเบิ่งหั้นนะ ก็เลยแวะมาหาหน่อไม้ไปแกงพร้อมนี่ หน่อไม้รวง แกงกินสวยบ่ หรือว่าแกงกินแลง มาเทื่อแกงกินแลงพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย พรุ่งนี้วันคริสต์มาสแล้วนะพี่น้อง วันคริสต์มาสก็บ่ได้ไปไสดอก กินอยู่เฮือนนี่แหละ โอ้ย สุมละแหนงสองแหนง พอดีแกงอยู่พี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้มีบ่น้อ มีคนอยู่ไหม โอ้ เดี๋ยวๆ พอมีแกงอยู่เด้อ เดี๋ยวนี้พอดีแซ่บเด้นี่ อันนี้ฮอยงัวกินก่อนนี่ สองแหนงคนนี้สามแหนงคนนี้บอสสมนี้ มันก็บ่มีนอหล่อออกมาแน่เนาะ ที่หอยอันก็เจ้าเอานอบักไงตัวหันนะ ปะ แหนงข้างนี้พอดีแซ่บพอดีแซ่บก็ มักแบบนี้แหละ โอ้พี่น้องเอ้ยเจ็บคอ พอเสียงดังบ่ได้ ผู้สาวจะห้องเพลงเวิร์กเวิร์กผู้เดียวตื่นเช้ามา อีแม่ว่าเอาอีกแล้วกับตู้ฮะเนาะ <coughs> อย่างน้อยก็เอาโลดนี่ เมื่อปอกเอา ให้อีแม่ปอกซอย <coughs> อีพ่อรำคาญมอดตู้ไว้อีพ่อหนีแล้วเปิดต่อ <laughs> โอ้ย เออคันคายมันแหละเนาะ เหียดนอกนี่บอกคายแหงเนาะ ป้านำมานำมานำมาพี่ โอ้เหนียงน้อยนะเป็นอย่างง่ายก็เลยเนาะ อย่างน้อยเขากลับไปซ่อมเอา นำมานำมา ไปซ่อนอยู่หนองคกได้ก็ไปยิบ
ปลาอีหยัง
ไปใช่ เมื่อตะคอมันมักจะหลายตัวไปเลยนะ จับเอาไปเอาปลาคอน้อยนะ
มีเหนี่ยวมีอหย่างอยู่อ่ะ
นี่ก็เมียมักจะหลาย
โอ้ยอยากไปซ่อนเหนี่ยวหั่นแหละเอามาอ้อ
ไม่น่าไปซ่อนบอก
มีปิงบ่
นี่ก็
หลายวะ
ไม่อยากให้มันจับบ่
อืม
ทาแล้วมันเอาผิวใส่มันบจัก
อืม อืมเห็นก็ยังแล่นเลย
มันบจักอีหลีเอาไปบ่เคยจับมันจักเทื่อเด้
เห็น เห็นปิงก็แล่นแล้ว
ไปกับอีแม่จับอีแม่บ่จับเขาจักโต มันขิวนะมันทาผิวเห็นไหม บ่ฮอดบ่ใกล้ อ้าว สมัยยามนี้หายากยากดิพี่น้องเอ้ย ฮอดบ่มีสุมนี่สุมใหญ่ล่ะ ไปนั่งปอกซิวๆนะ นั่งปอกแบบซึ้งๆ <laughs> โอ้เมื่อยครับหาหน่อไม้ซับนี่กะ ส่วนนี้บ่เคยออกกำลังกาย ว่าจะไปเอาแง่งมันอีแม่วันนี้ก็ไม่ได้ไป แม่บ่ได้ไปก็เลยบ่ไปนำลาวซะ
สิปลูกหลายว่ามันปีนี้
ปลูกเขาบ่หลายปานใดก็พอได้ก้นนี่แหละ ก็สิลง
จักเฮกตาร์
เบี้ยยางแน่
จักเฮกตาร์
จักบุ ดินตอนประมาณจักเฮกตาร์บุ รวมเบิดหั้นอัน10ปลายเฮกตาร์
เด้
แล้วบัดนี้แหละ แบบมันคาเบี้ยไม้อีพ่อนะ
อืม
ก็เลยบ่ได้ปลูกเบิด นี่น้อย ป๊าดแหนงน้อยหลายเนาะ
อืม
มาหาซอยในพี่น้องมุดจอมาหาซอยบ้าวจอนนี่จะดู สิพอแกงบ่หมดนี่แต่ก็ได้หลายเติบมาเลยเนาะ
พอก็
แป๊บเดียวนึง
เอาหลายแนวหั้นนะใส่นะแซ่บ
มันก็ ไปหาเบิ่งบันเมือไปหาเบิ่งอยู่เฮือนตื้มอยู่เฮือนอันข้างเฮือนทางนะ
โอ้ มื้อนั้นเอ้ยคั่วหอยเอ้ยว่าสิโทรหาโตะแล้ว
หอยเขาเลย
มันมีหอยเชอรี่หอยนาหอยจูบสามแนวหอย
อ๋อ
เออตัวคั่ว มื้อหน้าก่อน
ขัวหอย
อืม
ขัวอยู่ไส
<coughs> อยู่นาพี่
บะ
เตอร์นาเอื้อย
บ่ได้ไปขัวหอยจูบโดนแล้วก็เคยจะไปขุดกระปู ขุดกระปูได้หลายหลายไม่พี่ขุดไปกระปูดองไว้ มัน73โตไปมันกับอีแมนน่ะ
คักก็ได้ปูนั่นนะตำบักหุ่งเนาะ
เออ ตันดังสิตาย ปาดหน่อไม้ คันยามอันออกนอเนาะมาเอาตัวนี้เลยพี่น้องมาแกง
บ่ฮักแกเนาะค่ะ
หน่อใหญ่อีหลีส่ำแขนส่ำขา นี่พี่น้อง แหน่งได้แบบนี้พอดีแซ่บ นี่ หลายครอบครัวมาเอาพี่น้องเอ้ย มีแต่อ้ายแต่น้องนี่แหละมาเอา อะ เอาใส่ มีบ่สุมนี่ วันนี้มากันสองคน อยู่ไฮ่อยู่นาเพิ่นนี่เพิ่นก็มาทางอันนั้นทางสวนเพิ่น เพิ่นก็เลยมาหาหน่อไม้เป็นคู่ มาหาเพิ่นอยู่สวนเพิ่นแหละ ช่วงนี้ขึ้นรถมาบ้าไก่อันนี้ ข้ามมาหมู่บ้านนึงเนาะ หมู่บ้านที่สองก็แม่น ก็บ่ไกลปานใดพี่น้องสัวสิมาฮอดเพิ่น วันนี้มากินหน่อไม้ไก่ว่าสิมาเอามะขามมันจะมะขามมันเพิ่นหน่วยใหญ่ ก็เลยแวะมาหาหน่อไม้เลย นำไปนำไป สงสัยอายกล้องกันเนาะรีบกล้องตลอดเลย <laughs> หลบกล้องพี่น้อง พุ่นพุ่น กล้องไปหากันนี้ อายอาย อ้าวคุณพี่ นะผมยอมปิดหน้าคุณได้ <laughs>
เบิ่งตัวนี้ เสียคือ
ไป นี่พี่น้องหน่อไม้เฮากะ <laughs> ได้เน่งพอดีแกงพอดีแซ่บนะอีกน้อยตัวนี้มักเด้ค้านอย่างเดียวค้านปอก เพิ่นอยู่ไฮ่อยู่เถียงอยู่เถียงไฮ่เถียงนาจ้ะพี่น้องจ้า เท่านี้ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จอนนี่และก็ครอบครัวนะเด้อ สุดท้ายก็กล่าวคำว่าสบายดี